อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับโอ้โหเอริกเทนฮากครับเข้มได้อีกนะครับจัดกฎเหล็กไปอีกห้าข้อนะในผียุคของเอริกเทนฮากเนี่ยต้องมีวินัยต้องเป๊ะนะครับโอ้โห เอริกเทนฮากครับกุนซือใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเดินหน้าวางกฎอันเข้มงวดยกระดับศักยภาพให้ลูกทีมปีศาจแดงอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีการเปิดเผยกฎเหล็กอีกห้าข้อครับเพิ่มเติมเน้นย้ำในเรื่องของวินัยเป็นสำคัญนะครับ บอสวัยห้าสิบสองปีเนี่ยเริ่มต้นงานใหม่ของเขาเนี่ยด้วยการนำลูกทีมปีศาจแดงกลับมาเริ่มต้นซ้อมปรีซีซั่นตั้งแต่ปลายเดือนที่ผ่านมาการซ้อมเพิ่มระดับความเข้มงวดมากขึ้นไปเรื่อยๆตามสไตล์กุนซือจอมเฮียบเลยนะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะมาฟังกันหน่อยนะครับรายงานข่าวจาก Daily Mirror นะครับออกมาเปิดเผยกฎเหล็กห้าข้อที่เทนฮากเนี่ยวางให้กับลูกทีมมุ่งเน้นไปที่ระเบียบวินัยเป็นสำคัญมีดังนี้ครับห้าข้อนะผมจะพูดให้ฟังมาฟังกันหน่อยนะครับข้อที่หนึ่งผู้เล่นคนใดที่มาซ้อมหรือประชุมสายเนี่ยจะถูก drop ทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับโอ้โห ข้อที่สองครับห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ระหว่างสัปดาห์ที่มีแข่งนะฮะ ข้อที่สามครับต้องใช้บริการเชฟสโมสรแทนเชฟส่วนตัวและปรับเมนูอาหารใหม่นะครับโอ้โห ข้อที่สี่ครับต้องเช็คค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ เนี่ยในทุกๆสัปดาห์ด้วยนะครับ และข้อที่ห้าครับข้อสุดท้ายครับให้ผู้เล่นเนี่ยพูดคุยกับตนเองได้โดยตรงไม่ต้องผ่านเอเย่นส่วนตัวหรือช่องทางอื่นด้วยนะครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยจริงๆห้าข้อนี้สำหรับเอริกเทนฮากตั้งขึ้นมานะครับ ในกฎห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในสัปดาห์ที่มีแข่งเนี่ยตีความหมายได้ว่านักเตะแทบจะถูกห้ามดื่มของมึนเมาตลอดทั้งฤดูกาลเนื่องจากโปรแกรมถี่ยิบเลยนะครับผมแทบจะสองนัดต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนกฎห้ามเชฟส่วนตัวและเช็คดัชนีมวลกายเกิดขึ้นหลังจากมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยนิยมจ้างเชฟส่วนตัวครับมาทำอาหารให้กินเหมือนอย่างลูกชอครับที่เคยมีคลิปตนเองเนี่ยกับอาหารจานโปรดลงบนโซเชียลนะครับโอ้โหและสุดท้ายเนี่ยกฎให้เข้ามาปรึกษากับเทนฮากโดยตรงเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ผ่านมาในยุคของโอเลกุนนาร์โซชาแล้วก็ราฟรังนิกละเลยปล่อยให้มีข่าวจากวงในห้องแต่งตัวรั่วไหลออกมาเสมอซึ่งส่งผลเสียอย่างมากต่อสโมสรและทีมนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นกฎที่มันค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆสำหรับเอริกเทนฮากที่ตั้งขึ้นมาสำหรับกฎเหล็กห้าข้อเพิ่มเข้าไปอีกจากวันนั้นนะครับเป็นไงกันบ้างครับที่ฟังมาสำหรับทุกๆคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาหน่อยกับกุนซือจอมเฮียบอย่างเอริกเทนฮากนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ